ถ้าธุรกิจของคุณมีช่องทางการขายที่หลากหลาย และอยากจะวิเคราะห์ทุกอย่างให้จบในภาพเดียว MAAA คือ Sales Analytics Dashboard ที่คุณไม่ควรพลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้ Toolscape จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ MAAA นะครับ เครื่องมือที่จะช่วยสร้าง Dashboard ให้คุณมองเห็น Insight ได้จาก Data การขายของคุณ ไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนก็แล้วแต่เหมือนกับว่าเรามี Data Analyst นะครับส่วนตัว และนี่คือ 10 จุดเด่นของ MAAA ครับ ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า MAAA เนี่ยถูกพัฒนาโดยบริษัทที่ชื่อว่า Analytist นะครับ ซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังการประมวลผล Data กับองค์กรใหญ่ๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยสมุทรประกันชีวิต The Pizza Company KTC หรือว่า Home Pro ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมเครื่องมือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะให้มิติมุมมองของข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำธุรกิจได้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะ Insight ที่เกี่ยวข้องกับการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายรายช่องทาง พฤติกรรมการซื้อของลูกค้า วันเวลาที่ขายดี ยอดขายเฉลี่ย สินค้าที่ขายดีที่สุดเป็นต้นนะครับ โดยเฉพาะ สิ่งที่เราชอบมากๆนะครับเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยคือเรื่องการที่ว่าเราสามารถใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ หากคุณต้องการจะปรับตัวกรองนะครับตามเวลาต่างๆนะครับหรือว่าอยากจะดูเฉพาะบางช่องทางการขาย จะดูเฉพาะ Marketplace นะครับหรือว่าเป็นแชท Social Commerce เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ฟิลเตอร์จัดการได้เช่นกันครับ ผมว่าเลิกเสียเวลานะครับกับการที่เราจะดูข้อมูลกันบน Excel รวมร่างกันมาแล้วก็ยังมอง Insight กันไม่ออกนะครับMAAA เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ทำสิ่งเหล่านี้แทนพวกเรา นะครับเพราะว่าปัจจุบัน MAAA เนี่ยรองรับการทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Page 365 แล้วก็ Line My Shop นะครับซึ่งตอนนี้ใน roadmap ของผู้พัฒนาเองเนี่ยก็ยังจะเพิ่มแพลตฟอร์มต่างๆเข้ามาอีกในอนาคตด้วย ทุกท่านเคยทำสมูทตี้ไหมครับ การทำงานของ MAAA เนี่ยง่ายเหมือนกับการทำสมูทตี้เลยครับ เพียงแค่ว่าเราดึงข้อมูลออกมาจากแพลตฟอร์มที่เราขายอยู่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน MAAA ทั้งอย่างนั้นเลยครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตัวระบบที่จะคอยปั่น Data ออกมา แล้วก็ออกมาเป็นสมูทตี้พร้อมใช้หรือว่าเป็น Insight ที่พร้อมให้คุณได้ดูและวิเคราะห์กันง่ายๆครับ คือในการที่เราขายสินค้าในหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่เราจะทราบว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าคนเดียวกันหรือไม่นะครับ ซึ่งด้วยเครื่องมืออย่าง MAAA เนี่ยจะตอบโจทย์ในสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าลูกค้าของเราคุณสมชายเนี่ยซื้อสินค้าของเราผ่านช่องทางไหนกันมาบ้าง คุณเคยได้ยินกฎของ 80-20 บ้างไหมครับ ว่าลูกค้า top 20 ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สร้างรายได้ให้ถึง 80% ของบริษัทเรา ตัว MAAA เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถรู้จักลูกค้าชั้นดีของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้วยวิธีคิดแบบ RFM scoring ที่นักการตลาดและก็ Data Scientist ใช้กัน อย่างเช่นการแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่ม Champion Promising Should not lose แล้วก็ Need attention นะครับ แต่ว่าเพราะผู้ใช้งานของเราเนี่ยครับอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านการตลาดได้เท่ากันทุกคนนะครับ ดังนั้นตัวผู้พัฒนาเองเนี่ยก็แบ่งกลุ่มของลูกค้าออกมาให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่ม VVIP กลุ่ม VIP ลูกค้าใหม่ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่หายไปนานนะครับ ซึ่งการแบ่งกลุ่มลูกค้าในลักษณะนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเข้าใจลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสร้างกลยุทธ์เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่มได้อย่างตรงจุดและเหมาะสม นะครับ ในยุคที่การหาลูกค้าใหม่นะครับมีต้นทุนสูงมากๆเลย เราจะเห็นว่าตัว MAAA เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง Insight ที่จะบ่งชี้ถึงการทำ Customer Retention นะครับหรือว่าการรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้ แล้วก็กระตุ้นให้พวกเขาเกิดการซื้อซ้ำกราฟต่างๆนะครับที่ตัวระบบเนี่ยนำเสนอออกมาเนี่ยก็มักจะแยกกลุ่มลูกค้าเดิมนะครับออกมาให้เราเห็นข้อมูลแล้วก็เข้าใจพวกเขาได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่ Toolscape เนี่ยชอบมากๆเลยก็คือการที่ตัวระบบสามารถที่จะแนะนำสินค้าเพื่อสร้างโอกาสในการ Upsell Cross Sell ได้นะครับเพราะว่าตัวระบบเนี่ยจะช่วยวิเคราะห์ว่าลูกค้าของเราเนี่ยมักจะซื้อสินค้าอะไรคู่กันบ่อยๆนะครับซื้อสินค้าอะไรเป็นชิ้นแรกแล้วซื้อสินค้าตัวไหนตามมานะครับถ้าซื้อ A แล้วซื้อ B แน่นอน ถ้าซื้อ B แล้วซื้อ C แน่นอนนะครับดังนั้นก็จะทำให้เราสามารถที่จะนำไปต่อยอดเพื่อสร้างแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อตอบสนองและก็สร้างโอกาสเหล่านี้ได้ครับ นอกจากตัวระบบจะเล่า Insight ต่างๆ ให้เราได้เข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ คุณยังสามารถที่จะ Export รายชื่อลูกค้านะครับตาม Segment ที่ต้องการตามกลุ่มและก็ฟิลเตอร์ที่เราต้องการนะครับเพื่อนำไป take action ต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง lookalike บนแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง Facebook หรือ Google นะครับหรือว่าเราจะสามารถนำไปทำ promotion campaign เพื่อต่อยอดเป็นสู่การทำ personalized marketing ต่อได้ด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ Toolscape ชอบมาก ๆ และคิดว่าเป็น Highlight Features ของเจ้าเครื่องมือตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่ระบบจะช่วยเปรียบเทียบ performance ของร้านคุณกับร้านอื่น ๆ นะครับ ว่ามันทำได้ดีกว่า แย่กว่า หรือมี basket size เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยครับ โดยที่ตัวระบบเนี่ยจะยึดหลักนะครับวิเคราะห์ใน 3 มุมด้วยกันก็คือ recency frequency แล้วก็ monetary นะครับว่าซื้อล่าสุดกันเมื่อกี่วันที่แล้วนะครับ แล้วก็ซื้อบ่อยแค่ไหน ซื้อเฉลี่ยครั้งละกี่บาทนะครับ หรือว่าจะชี้ให้เห็นว่าร้านค้าของเราเนี่ย เป็นร้านที่ลูกค้านะครับซื้อผ่านหลาย ๆ ช่องทางมากที่สุดจริงหรือเปล่า นะครับ ซึ่ง Insight เหล่านี้เป็น Insight ที่เรามองเห็นแล้วก็หาได้ยากมากๆนะครับ ถ้าเกิดปราศจากเครื่องมือที่ดี แต่ว่าทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าการพัฒนาเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้พรบการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA ด้วยครับ อย่างที่เราอธิบายไปนะครับ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 9 เลย การที่เราจะมี Insight ที่ powerful ขนาดนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าถึงมันได้ด้วยโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ จากที่ไหนก็ได้นะครับทำให้ผู้ประกอบการอย่างเราๆเนี่ยสามารถที่จะมีข้อมูลพร้อมสำหรับการตัดสินใจสำคัญได้จากทุกที่เลยครับ MAAA เองเนี่ยก็มีแพ็กเกจให้คุณสามารถทดลองใช้ได้ฟรีนะครับแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เพียงแต่ว่า Data ที่จะสามารถนำเข้าไปประมวลผลได้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่ที่ประมาณ 1,000 rows นะครับหรือว่า 1,000 order ก่อนนะครับแต่สำหรับแพ็กเกจที่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะสามารถอัปโหลดได้เยอะขึ้นอีกมากเลยนะครับตั้งแต่ 10,000 rows นะครับไปจนถึง 300,000 rows ซึ่งเราสามารถเลือกใช้บริการตามปริมาณของ rows หรือว่า order ของเราได้นะครับว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน โดยที่ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 990 บาท 2,990 บาท แล้วก็ 14,900 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เปรียบเทียบกับเหมือนกับเราจะมี Data Analyst มาช่วยงานเราเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ MAAA Toolscape หวังว่านี่น่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ทำการค้าผ่านตัวแพลตฟอร์มออนไลน์อยู่หลาย ๆ ช่อง ซึ่งทางผู้พัฒนาเองเนี่ยก็กำลังเร่งพัฒนาขีดความสามารถของเจ้าตัวระบบ MAAA เนี่ยให้สามารถทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มออนไลน์รายอื่น ๆ ได้เพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะทดลองใช้กันแล้วนะครับ Toolscape เองก็มีลิงก์สำหรับทดลองใช้มาให้ทางด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะครับ รวมไปถึงอีกลิงก์หนึ่งเนี่ยที่ท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับจากทางผู้พัฒนาได้ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้พิเศษสุดๆสำหรับผู้ติดตาม Toolscape เท่านั้นครับ